อย่างนี้ไม่ได้อก ถ้าเกร็งแขนเราก็ค่อย press ไปปุ๊บสังเกตว่าเราจะได้ใช้กล้ามเนื้ออกนะคะ อ่ะประมาณนี้ อ่ะทำทั้งหมดสิบห้าทีไป หนึ่ง นะคะสอง ค่อยๆ press สามจริงๆมันเหมือนท่าแจ็คนะคะ สี่ ห้า หก เกร็งแขนด้วย เจ็ดยกหน้าอกกันนะคะ แปด เก้า สิบ เกร็งหน้าอกขึ้นสิบเอ็ด ยกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแทนที่จะ squat เฉยๆนะคะเรา press ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ส่วนบนไปด้วยเลยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เตรียมตัวท่าที่สองนะคะเราสลับไม่ใช้ซูโม่แล้วเดี๋ยวมันจะติดติดกันนะคะเรา reverse with high knee นะคะอ่ะ reverse lunge ขึ้นไปนะคะดูนะคะ เข่าอยู่ที่เดิมหนึ่งเข่าเข่าถอยไป ตรงนี้ตั้งฉากตรงนี้ตั้งฉาก ขึ้นเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงถ้าเราไม่เกร็งหน้าท้องหรือเกร็งลำตัวนะคะเราจะเบี้ยวเอ็นล้มนะคะฉะนั้นท่านี้ได้ต้นขา และได้หน้าท้องล่างนะคะจริงๆเกร็งหน้าท้องทั้งทั้งอันนั่นแหละแต่ว่ายกเข่าสูงเราจะได้ท้องล่างดูอีกครั้งนะคะ ถอย ตั้งฉาก ถอยแค่นี้ผิดถอยแค่นี้ก็ยังไม่ถูกถอยไปไกลๆลงให้ลึกเสร็จดึงเข่าสูงเกร็งหน้าท้องดึงเข่าให้เหนือสะดือแทบจะถึงนมอยู่แล้วนะคะฉะนั้นทำให้ถูกนะคะ เราจะทำซ้ายหนึ่งขวาสองไปเลยแบบช้าๆเอาถูกๆแล้วเอาโดนๆเพราะวันนี้ weight training ไม่ได้ cardio นะคะถ้า cardio เราจะไม่ย่อลึกหรอกนะคะไป ถอยตั้งฉาก เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงนับหนึ่งช้าๆนะคะถอยตั้งฉาก สองช้าๆเราเน้นความถูกต้อง สาม ถอย สี่ ถอย ห้าใครแบบเข่าหน้าไม่ตั้งฉากนะคะผิดเพราะว่าถอยไม่พอนะคะ เจ็ด ลึก แปด ถอยย่อลึกเก้า ฮึบ สิบ ฮึบ สิบเอ็ด ฮึบ สิบสอง ฮึบ สิบสาม ฮึบ สิบสี่ และสิบห้า โอเค ส่วนใหญ่นะคะคือเราแยกกันนะคะถ้าเราแบบ ถ้าเรา cardio เราจะถอยแค่แค่เตี้ยๆอันนี้ cardio แต่ weight training อ่ะมันย่อลงไปเพื่อให้ใช้กล้ามเนื้อขาเยอะๆนะคะถ้าย่อเตี้ยมันไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อขาวันนี้เรา weight training เนาะ อ่ะตามนี้ โอเค ต่อไปนะคะ มากลับมาที่ซูโม่นะคะเมื่อยนิดหนึ่ง เมื่อยแบบตะคริวจะกินเลยแหกขาออกไปไม่ต้องเป็นกุลสตรี นะคะฐานรากมั่นคงนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวลงมาด้วยนะลูกนะคุณเคยเจอรี่จบเซตหนึ่งก่อนลูก เจอรี่รออยู่ก่อนลูกอ่ะคุณเคยเป็นตัวพระไหมตัวพระโขนนะคะอ้าขาเหมือนตัวพระของโขนเลยนะคะ เท้าเฉียงออกสี่สิบห้าองศาดึงสะโพกแล้วลงลึก เสร็จแล้วนะคะอ่ะโอเคเสร็จแล้วนะคะไม่ต้องก้มอย่างนี้นะขึ้นอย่างนี้อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราจะโยกนะคะไปซ้าย แล้วก็โยกมาขวาสุดนะคะโยกซ้าย ขวามือเนี่ยจะต้องแตะไว้ที่ศีรษะ ไม่ปล่อย เพื่อที่จะบังคับให้ลำตัวบิดไปให้ลึกนะคะเราจะได้หน้าท้องและเอวด้วยนะคะกล้ามเนื้อท้องด้านข้างทีนี้ไอ้ฐานรากเนี่ยขาสั่นกันนิดนึงนะสิบห้าทีไม่ต้องทำเร็วค่อยๆทำนะคะอ่ะลงไป เก่งลำตัวดึงศอกลึกนับหนึ่ง สอง สาม สี่เข่าอย่าโยนะคะทิ้งสะโพกไปด้านหลังห้าเห็นไหมเข่าโค้ดตั้งฉากนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่และสิบห้าขึ้นบอกแล้วเมื่อยเมื่อยนิดนึงนะอ่าตามนี้อย่าลืมนะคะท่านี้นะคะถ้าใครที่แบบลงอย่างนี้เข่าพังนะคะเห็นไหมหัวเข่ามันแหลม ไม่ได้ลงแบบนี้ซูโม่ทั้งสองท่าให้ดึงสะโพกไปด้านหลัง ดึงสะโพกไปด้านหลังพับลง แล้วก็ไป อย่างนี้ ไม่งั้นอยู่ไม่ถึงสิบห้าหรอกเข่าจี๊ดเข่าจี๊ดเข่าเจ็บเลยนะคะต่อไปนะคะ เราไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะท่าสุดท้ายง่ายมากนะคะท่าสุดท้ายง่ายมากนะคะจริงๆก็ควรจะเป็นท่าแรกนะคะไม่งั้นไล่แขกตายเลย <laughs> อ่ะเตรียมตัวนะคะเราบิดลำตัวหนึ่ง นะคะหนึ่งสองดึงเข่า นะคะเกร็งหน้าท้องบิดลำตัวใครที่แบบไปแต่ศอกตัวไม่บิด ไปแต่ศอกอย่างเงี้ยผิดนะคะแขนเกร็งไว้ บิดตัวเห็นไหมว่าแขนเราล็อก แขนล็อกเห็นไหมแขนมันล็อกนะคะอ่าไม่ได้ไปแต่ศอกกับแขนนะคะ อ่าเก่งเป็นแขนบิดลำตัวนับหนึ่งบิดลำตัวนับสองดึงเข่าหาศอกนับหนึ่งนะคะประมาณนี้เข่าเหนือสะดือ ไม่งั้น belly fat ช่วงเนี้ย ไม่ออกนะคะอ่ะเก่งลำตัวแล้วก็ดึงเข่าสูงไปหนึ่งสองนับหนึ่ง หนึ่งสองนับสอง หนึ่งสองนับสามไปฟุ๊บ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค ตามนี้ สี่ท่าง่ายๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราจะทำเซตสองเซตสาม ต่อนะคะอ่ะพักยกนิดหนึ่งอ่ะน้องเจอรี่มา ตอนนี้นะคะซินดี้อ่ะ จะมีไปวิ่งบางเขน ซินดี้จะมีไปวิ่งบางเขนนะคะกับแก๊งโค้ชนะคะอ่าเดือนพฤศจิกาต้นเดือนเนาะเดี๋ยวใครสนใจจะไปวิ่งด้วยขอรายละเอียดได้อยากจะเจอโค้ชอยากมัน เจอบรรดาทีมโค้ชถามได้นะคะว่าไปกันวันไหนอะไรอย่างนี้แต่ถ้าอยากจะร่วมวิ่งด้วยนะคะทำกุศลทำบุญนะคะด้วยแบบหนึ่งร้อยบาทได้เสื้อหนึ่งตัวจริงๆแล้วเหมือนไม่ทำบุญเลยนะเพราะว่าได้เสื้อหนึ่งหนึ่งตัวอยู่แล้วนะคะมันก็ร้อยหนึ่งอยู่แล้วนะคะใครอยากจะวิ่งอันนี้แจ้ง member เลยนะใครอยากจะเจอโค้ชนะคะเดือนพฤศจิกายนโค้ชจะไปวิ่งเอ่อ มอเกษตรบางเขนกับกับแก๊งโค้ชนะคะเป็นแอโรบิกมั้งรู้สึกว่าเขาจะให้แอโรบิกเขาจะมาเหมือนมาจอยกันอย่างเงี้ยค่ะใครอยากจะเป็นแฟนเพจใครอยากจะเป็น member อยากจะเจอบรรดาโค้ชก็มาเจอกันนะคะ บอกข่าวเล่าเล่าเล่าให้กันฟังนะคะแต่สำหรับ member ถ้าไม่สะดวกไปแต่อยากได้ที่ระลึกเสื้อที่ระลึกก็ทักมาได้ค่ะมันร้อยเดียวเองนะร้อยเดียวเอง แต่ถ้าเป็นแฟนเพจอยากจะเจอกันก็ทำบุญร้อยหนึ่งเนาะได้เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็มาเจอกันนะคะเกษตรบางเขนนะคะ อืม เจอรี่มีรูปหมามีอวดไหม
Before after.
เออ before after อ่ะเดี๋ยวเราเซตสองกันต่อเราโค้ชจะให้รูปดูรูปนะคะว่าโค้ชมาไกลมากแล้วก็เอ่อสี่สิบวันแรกในการลดพุง ไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพื่อไม่ให้ทุกคนเนี่ยโฟกัสผิดว่าออกกำลังกายเท่านั้นที่จะลดหุ่นได้นะคะสี่สิบวันแรกของการเข้าโปรแกรมซินดี้ไม่ได้ออกกำลังกายเลยซินดี้กินตามโปรแกรมอย่างเดียวได้หุ่นแบบนี้ตายแล้วมีรูปอื่นไหมรูปมันบังพุงแม่ ตัวหนังสือมันบังพุงนะคะจะบอกว่าพุงใหญ่อย่างเงี้ยแล้วสี่สิบวันกลับมาเป็นแบบใส่ two piece ได้เลยให้โฟกัสการกินงดเครื่องดื่มหวานสิ่งที่ซินดี้เลิกก็คือเครื่องดื่มหวานนะคะเครื่องดื่มพวกชาเย็นกาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ยซินดี้เลิกดื่มนะคะแล้วก็เอ่อเข้าโปรแกรมกิน shake กิน shake เนาะแต่ตัวนี้โค้ชกินตัวกระปุกดำนะคะอ่ะแล้วเอาของ member ให้ดู มันจะเป็นโปรแกรมนะคะที่กินเชคนะคะแทนมื้ออาหารบางมื้อแต่ว่าทุกคนกินไม่เหมือนกันทุกคนไม่มีกินไม่เหมือนกันสูงกับน้ำหนักเท่ากันโค้ชก็จะคำนวณให้โปรแกรมลดพุงสามวันไม่ต้องออกกำลังกายเลยพุงลดกันหมดเลยนะคะจะเลยจะบอกว่าคุณคุมอาหารให้ได้ก่อนงดหวานงดมันงดเค็มงดกินดึก ทุกอย่างนะคะแล้วก็ลองลองดูแล้วก็มาออกกำลังกายตามกันถ้าปรับพวกนั้นแล้วหนึ่งเดือนไม่มีพัฒนาการเลยก็คงต้องอาศัยโปรแกรมเหมือนโค้ชที่บ้าวิ่งแต่กินเท่าเดิม <laughs> ตูดเตินหายหมด คนน่าเกลียดเลยโค้ชจะบอกว่าตอนก่อนเข้าโปรแกรมอ่ะบ้าวิ่งแต่วิ่งเสร็จก็ไปกินข้าวอ่ะเพื่อนข้างพุงอะใหญ่อย่างเงี้ยแต่ตูดหายตูดเนี่ยไม่มีเลยแล้วก็พุงใหญ่แบบเดินแอนพุงหุ่นน่าเกลียดมากก็เลยจะบอกว่าสี่สิบบวกลดตอนสี่สิบบวกลดลดได้เหมือนกันนะคะคุณลองไปงดอย่างที่ซินดี้บอก ถ้าหนึ่งเดือนนะคะไม่ไม่สำเร็จก็มาเข้าโปรแกรมแบบ member ก็ได้นะคะเริ่มต้นที่สองหนึ่งสองเก้าเท่านั้นนะคะอาจเจอรี่เสร็จแล้วไปแล้วลูกนะคะตามนี้เลยนะคะก็เลยจะบอกไว้ว่าอย่าคิดว่าออกกำลังกายจะช่วยคุณได้เพราะ member สปป.ลาวบอกมาแล้วว่า หลุดโปรแกรมกระจายเลย แต่ออกกำลังกายเอาแล้วมันไม่ลดสุดท้าย โค้ชบอกว่ามันช่วยกันไม่ได้หรอกก็บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าออกกำลังกายมันชดเชยการกินดีไม่ได้สุดท้ายกลับมากินโปรแกรมปุ๊บลดภายในสามวันเลยปึ๊ดเห็นสุดท้ายเขาก็ยืนเขาก็รู้ซึ้งแล้วว่าออกกำลังกายมันช่วยได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่โค้ชบอก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่กิน กิน หนึ่งพัน เอาออกสองร้อยชาตินี้จะผอมไหมฉะนั้นกินให้มันถูกต้องนะคะอย่างที่ซินดี้บอกก่อนปรับเรื่องกินให้ได้แล้วค่อยมาดูเรื่องออกกำลังกายไม่ใช่มาถึงปุ๊บ วางแผนออกกำลังกายอย่างเดียวแล้วไม่วางแผนการกินเลยนะคะอันนี้ก็ฟังเพื่อว่าไม่งั้นออกกำลังกายตามซินดี้ไปก็เท่านั้นคุณไม่ปรับการกินเลยนะอ่ะต่อไปเซตที่สองอ่ะ เอาท่าง่ายขึ้นก่อนหนึ่งสองดึงเข่าที่ต้องพูดเยอะๆเนี่ยเพราะว่าบางคนออกกำลังกายจนท้อแล้วก็บอกว่าชาตินี้คงไม่ได้ผอมมั้งออกจนเหนื่อยจะตายอยู่แล้วทำไมมันถึงไม่ลดเลยห้านะคะ หก เดี๋ยวก็จะเหมือนซินดี้ไงวิ่งเป็นปีแล้วไม่ลดอันนั้นท้อเหมือนกัน <laughs> สุดท้ายนะคะยอมยอมเสียตังค์เข้าโปรแกรมตามน้องเขยโค้ชแจ็คนะคะโอ้โหรู้งี้เข้าโปรแกรมนานแล้ว โคตรง่ายเลยโปรแกรมโคตรง่ายเลยนะคะแค่ใช้ตัวช่วยนะคะแต่ว่าตัวช่วยของโค้ชเนี่ยลูกโค้ชก็กินนะคะมันไม่ใช่ยาถ้ามันเป็นยานะคะโค้ชไม่จับให้ลูกกินหรอกลูกโค้ชไม่ได้ลดน้ำหนักนะคะมันเป็นแค่สารอาหารครบถ้วนมันได้ replacement meal นะคะคือ เอ่ออาหารเหลวอันดับหนึ่งของโลกสามปีซ้อนของโลกนะคะแต่วิธีการลดมันคือโค้ชวางโปรแกรมมันถึงจะลดเอาไปกินเองมันก็แค่กินเสริมเหมือนลูกโค้ชที่มันลดได้เพราะวิธีการนะคะถ้าใครเหนื่อยออกกำลังกายก็ไม่ต้องทรมานตัวเองหรอกเนาะเข้าโปรแกรมเอา ย่อลงแปะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดช้าช้า แปด เก้าโฟกัสลำตัวด้วยสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ยก ต่อไปสลับ reverse ถอยเข่าตั้งฉาก ถอยเข่าตั้งฉาก ติดติดติดกระจกลึก ลึกขึ้นเกร็งหน้าท้องดึงหนึ่งนะคะ ถอย ตั้งฉากสอง สาม ย่อลึกสี่ย่อลึกเลยนะคะเข่าโค้งนี่ติดพื้นเลยนะห้า หก ลึก เจ็ดถอยกูด แปด เก้า สิบ ลึก สิบเอ็ดถอยยาวสิบสอง ฮึบ สิบสาม ฮึบ สิบสี่ ฮึบ สิบห้า โอเค ต่อไป ซูโม่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เพลสขึ้น ย่อ เกร็งหน้าอกยกขึ้นหนึ่ง ทิ้งสะโพกไปด้านหลัง สอง สาม เกร็งหน้าอกยกสี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค เดี๋ยวเซตสี่ขอเป็นยี่สิบ ยี่สิบทุกท่าแล้ว non stop โอเคไหม จิบก่อน วันนี้เน้นท้องสะโพกต้นขาแบบง่ายแล้วสำหรับ แทบจะเป็น full body เลยนะวันนี้ง่ายแล้วนะคะ อ่ะต่อไปเซตสามเราขอ ยี่สิบนะคะยี่สิบนะคะตามนี้เลย เตรียมตัว ยืนให้มั่นบิดเอวปุ๊บ ปุ๊บดึงขาหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บดึงขาสองปุ๊บ ปุ๊บสามยี่สิบทุกท่าสี่เก่งลำตัวแน่นๆแล้วบิดห้า หก บิดตัวใครไม่เก่งตัวไปแต่ศอกผิดนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ดึงเข่าสูงสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ต่อไปสลับซูโม่ขึ้นนะคะป๊อกแป๊กยี่สิบที เข่าอยู่ที่เดิมอ้าขากว้างๆปลายเท้าชี้ออกทิ้งสะโพกไปข้างหลังอ้าให้กว้างเหมือนแบบตัวพระเลยนะ ตัวพระอ้าให้กว้างลงไปให้ต้นขาด้านในตึงนะคะเสร็จแล้วเกร็งค้างไว้แล้วมืออย่าหลุดจากหัวแล้วเราจะเอียงซ้ายเอียงขวายี่สิบนะคะลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะขึ้นให้พักต้นขากันนิดนึง ไหวไหมอ่ะให้หายใจหายคอกันนิดนึงตะคริวกินหรือเปล่า <laughs> อ่ะต่อไปพักนะคะ ให้พักทำ reverse สลับกลับมาก่อนจะไปเจอซูโม่ยี่สิบครั้งอีกรอบวันนี้นะคะ reverse high knee ขอยี่สิบครั้งถอยตั้งฉากตั้งฉากดึงเข่าขึ้นนับหนึ่ง ถอยถอยให้ลึกถอยให้ไกลไม่งั้นตั้งฉากไม่ไหวสองไม่งั้นเข่าแหลมนะคะ สามถอยยาว สี่ ห้า ลึกย่อลึกเข่าแทบติดพื้นเลยหก ลึกไปเจ็ด แปด ลงลึกขึ้น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเก่งลำตัวนะคะไม่งั้นยกขึ้นมาเซนะคะสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบนะคะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ต่อไปสุดท้าย กลับที่มา sumo press ยี่สิบครั้งนะคะคุณจะรู้สึกว่าขาต้นขาคุณล้าวๆนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวพายืดเหยียดเดี๋ยวหายล้าวแน่นอน อ่ะ อ้าขาไม่ถึงกับท่า ไม่ต้องถึงตกว้างเหมือนไอ้ท่าซูโม่เมื่อกี้ที่แบบนะคะเล่น side crunch นะคะไม่ต้องถึงขนาดนั้นเอาแค่นี้นะคะเสร็จแล้วทิ้งสะโพกไปด้านหลัง ลงให้ลึกโดนตูดเสร็จแล้วนะคะเกร็งหน้าอกยกขึ้น เวลาจะยกขึ้นได้นะคะเราต้องเกร็งตั้งแต่แขนขึ้นมาถึงอกเกร็ง ยกอกขึ้นถ้าไม่เกร็งอกไม่ขึ้นนะคะเกร็งแขนด้วยไป หนึ่ง สอง สาม สี่ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค อ่ะ ตามนี้ ใครมี product ให้กินภายในสี่สิบห้านาทีนะคะหลังออกกำลังกายด้วยนะคะ โค้ชกินข้าวเย็นแล้วนะคะแป๊บเดียวโค้ชย่อยหมดเลย โค้ชแจ็คก็เลยถามว่าตัวเล็กสุดในกลุ่มเลยนะ ทำไมกินดุสุดในกลุ่มกินดุมากนะคะ โค้ชกล้ามเนื้อ มันมาตอนที่แบบตูดขึ้นอะ แต่ก่อนกินนิดเดียวอิ่มนิดเดียวอิ่ม นะคะพอแบบตูดเราใหญ่ขึ้นนะคะเตาเผาเรานะแรงมากเลยอะโค้ชกินแป๊บเดียวโค้ชหิวละกินแป๊บเดียวโค้ชหิวละ เหมือนแบบเลี้ยงไม่ไหวเลยอะใครเลี้ยงโค้ชจนแน่นอน กินทั้งวันจนแบบไม่กล้าให้ใครรู้เลยว่ากินขนาดนี้กลัวเขากินตาม <laughs> เขากินตามเดี๋ยวเขาอ้วนนะก็เลยจะบอกไว้ว่าบารมีในการกินขึ้นอยู่กับกล้ามเนื้อคุณเต้นเต้น cardio cardio หรือแอโรบิกอะ คุณไม่มีบารมีกินคุณได้แค่แบบใช้กรรมที่คุณก่อเช่นวันนี้กินเยอะเกินไปเผาผลาญมันออกกินเยอะเกินไปเผาผลาญมันออกอันนั้นคือการนะคะใช้กรรม ก็คือกินเยอะเอาออกแต่ weight training มันเหมือนสร้างบารมีการกินนะคะถ้าคุณอยู่ชั้นสูงนิดนึง คุณกินแล้วคุณอ้วนยากมาก คือแบบ คิดในใจว่าจะกินระดับไหนถึงจะอ้วนได้ดีกว่านะคะคือประมาณนั้นเลยถ้าคุณแบบตูดแข็งๆท้องแข็งๆต้นขาแข็งๆกดเข้าไปแล้วแข็งแข็งแข็งนะคะคุณบอกได้เลยว่าคุณกินได้เหมือนสาวๆแบบมหาลัยโดยที่คุณไม่อ้วนเลยนะคะโค้ชนี่คือแบบ carb ดี carb เลวโค้ชกินได้แล้วเพราะว่าโค้ช ขึ้นยากแล้วนะคะมีมีแต่กินไม่พอพอกินไม่พอเกิดอาการผอมเกินเพราะออกกำลังกายเยอะฉะนั้นคือใครรู้สึกว่าออกกำลังกายแล้วแห้งเกินไปกินให้เพิ่มขึ้นในที่นี้คือกินอาหารให้เพิ่มขึ้นนะคะส่วน member โค้ชคำนวณการกิน shake แล้วไม่ต้องตามนั้นไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าโค้ชคำนวณให้แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าเออกินผลิตภัณฑ์เท่าเดิมแต่ว่ารู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันมาแล้วมันหิวถี่ขึ้นให้เพิ่ม โปรตีนในมื้ออาหารเพิ่ม carb ในมื้ออาหารนะคะเวลาเราเพิ่มโปรตีนเราต้องเพิ่มไฟเบอร์ด้วยนะคะ member ฉะนั้นก็คือใครที่แบบอยู่โหมดสามสร้างกล้ามเนื้อแล้วไม่ lean แล้วมันจะเกิดอาการแบบหิวเร็วกว่าแต่ก่อนอ่ะก็ให้เพิ่มมื้ออาหารเข้าไปนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคาร์โบไฮเดรตต้องสัมพันธ์กับการออกกำลังกายแล้วมันจะออกมาไม่เหี่ยวเกินไปแล้วก็ไม่ไม่ใช่หน้าท้องกลับมาใหม่ <laughs> ถ้ากินคาร์โบไฮเดรตไม่สัมพันธ์หน้าท้องมันกลับมาใหม่เลยแล้วก็มีคำถามว่ากิน carb เร็วได้ไหมคะโค้ชถ้าคุณออกกำลังกายหนักอย่างเช่นไปวิ่งอย่างเงี้ยสิบโลอะไรอย่างเงี้ยคุณกิน carb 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 ไม่เออเขาเรียกอะไร carb ที่ไม่ได้มีไฟเบอร์คุมนะโค้ชจะเรียกว่า carb เร็วได้เพราะตอนนั้นน่ะเราต้องการร่างกายมันขาดพลังงานเยอะเพราะเราใช้วิ่งไปเยอะอาจจะพวกนั้นกินกล้วยไปเลยนะคะกิน carb เร็วอะไรเงี้ยได้ในสำหรับคนที่ออกกำลังกายช่วงนั้นหนักจริงๆอาจจะต้องใช้ตัวนี้ช่วยแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายคุณอย่ากิน carb เร็วเยอะนะกินเส้นก๋วยเตี๋ยวกินอะไรเยอะ จะบอกให้เลย คนเราอ้วนจากแป้ง นะคะสายไม่ออกกำลังกายเนี่ยคุณกินคาร์โบไฮเดรตดีไปเหอะเท่านั้นคาร์โบไฮเดรตเร็วอย่าไปแตะขนมปงขนมปังข้าวคุงข้าวขาวข้าวเหนียวอะไรเงี้ยงดนะคะกินฟักทองกิน ข้าวที่ไม่ใช่สีขาวนะคะอะไรประมาณนั้นสายที่ออกกำลังกายไม่เยอะอะเออกินแค่นั้นแหละหรือไม่ออกกำลังกายหรือก็กิน carb ดีๆเอานะคะตามนี้เลยฉะนั้นก็คือท้องสะโพกต้นขายังคงอยู่ที่กินเป็นหลักยังยังคงอยู่ที่กินเป็นหลักถ้าคุณกินโปรตีนไม่ถึงตูดคุณไม่มีทางได้ขึ้นโค้ชบอกแล้วเลยสิบคนแทบจะไม่มีใครกินโปรตีนถึงสักคนยิ่งอายุเยอะๆแล้วรู้ตัวกินโปรตีนไม่ถึงอ่ะ เอ่อกิน product เถอะเพราะ product มันไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้แพงกว่า เอส พี แอล เข้าใจป่ะใครเคยกินไก่ เอส พี แอล บ้างสามน่องร้อยห้า น่องสามน่องร้อยห้าแพงกว่า Chester's Grill อีกนะ เอส พี แอล อ่ะแต่เราก็ไม่สามารถกินไก่ที่แบบ ทั่วๆไปในตลาดได้ คุณจะได้เกาต์กับมะเร็งนึกออกไหมโค้ชก็จะรู้ว่ามันกินเข้าไปแล้วมันจะเป็นเกาต์มะเร็ง ถ้ามันแบบมีสารเร่งฮอร์โมนตายเลยนะคะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรนะเนื้องอกในมดลูกกันเยอะแยะนะคะ เพราะว่าพวกนี้แหละ ฉะนั้นก็คือถ้าใครนิยมจะกินไก่กินอะไรก็กินให้มันดีๆนะไม่ใช่กินไก่ในตลาดทั่วๆไปไก่ฟาร์มไม่รอดหรอกนะคะ กินออร์แกนิกเอานะคะ ส่วนคนที่แบบไม่นิยมบริโภคเนื้อสัตว์แล้วเนื้อสัตว์มันแพง โค้ชบอกได้เลยเนื้อสัตว์แพงกว่า shake เนื้อสัตว์ที่ดีมันแพงกว่า shake ที่โค้ชกินนะคะ shake ที่โค้ชกินนะคะ เป็นออร์แกนิกแต่ว่าเป็นถั่วเหลืองนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำเต้าหู้ น้ำน้ำเต้าหู้อ่ะถุงใหญ่ๆอ่ะเพิ่งได้โปรตีนสี่กรัม อันนี้ช้อนเล็กๆอ่ะก็ห้ากรัมแล้ว แล้วแก้วหนึ่งอ่ะเราชงนะคะสองช้อนขึ้นนะคะโค้ชจะบอกว่าแล้วมันเป็นแบบวิตามินบำรุงผิวหน้า แล้วก็เสริมแร่ธาตุครบถ้วน คนเราอ่ะต้องการสังกะสีในการที่ผมไม่ร่วง ต้องการธาตุเหล็กเพื่อเม็ดเลือดแดงไม่เล็ก ต้องการแร่ธาตุครบเข้าใจไหมกับวิตามินครบ ถ้าคุณรู้สึกว่าร่างกายคุณไม่ครบคุณอาศัย product ไปเหอะ อันนี้มันยุคไหนแล้วนะคะ คนไม่กลัว nutrition กันแล้วอเมริกากิน nutrition มาร้อยปีแล้วนะคะ เออ ตัวนี้มีมาสี่สิบปีในอเมริกาแล้ว ถ้าใครรู้สึกว่าหาอาหารที่ดีแล้วก็ปลอดภัยให้ร่างกายตัวเองไม่ได้กินตัวนี้ แล้วก็ใครที่ซื้อแล้วอยากจะให้โค้ชวางโปรแกรมนะคะให้ในการที่จะลดพุงคือเข้าคอร์สเลย ใครซื้อ product ตัวนี้กับโค้ชโค้ชก็จะ train ฟรี ถ้าซื้อกับที่อื่น ซื้อที่อื่นมา train กับโค้ชโค้ชรับไม่ได้นะ เพราะว่าโค้ชสังกัดฟิตทีมโค้ชซี้ซั้วแบบไปสอนคนอื่นไม่ได้ คือไม่ยุ่งลูกค้าคนอื่นนึกออกไหมเออถ้าคุณซื้อ product กับโค้ชคุณก็เข้าสังกัดฟิตทีมคุณก็เรียนกับคอร์สเรียนคอร์สทุกอย่างที่คุณอยากเรียน ไม่ว่าจะคอร์สเอาพุงออก lean ไขมันหรือสร้างกล้ามเนื้อซินดี้ก็จะสอนให้นะคะ ฟรีเลยนะคะ ถ้าซื้อ product กับโค้ช